กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาป้อแม่พี่น้อง พายุเข้าป้อแม่พี่น้อง ป๊าด ถึงว่าลมแฮงขนาด ต้นกล้วยหักหมดป้อแม่พี่น้อง หอมทองปทุมนี่จะต้นบ่ค่อยเหนียว สู้กล้วยน้ำว้าบ่ได้ป้อแม่พี่น้อง โอ้ วันนี้จะเป๋นแหนมป้อแม่พี่น้องเนาะ แหนมกระดูกอ่อนใบพาย มีกระดูกอ่อนก็ดี แหนมหมูสามจั๊นบ่ดายนะก้า ป้อแม่พี่น้อง แล้วก็จิ๊นเนาะ สั่งจากเจ้าดัง แล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะเป๋นต้มผักกาดดอง ขยี้ขยี้พริกแห้งคั่วไป อู้ ตึงว่าเหมาะขนาดป้อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นตวยกั๋นครับ ตึงว่ามืดฟ้าฝน เปียะหมด ป้อแม่พี่น้อง จะมืดหน้อยเน่อ ด้านหลัง ทอดพริกขี้หนูพวงกับพริกกะเหรี่ยงใส่ ป้อแม่พี่น้อง ลมแบบน่ากลัวขนาด ป้อแม่ปี้น้อง แหนมกระดูกอ่อนใบพาย ผสมกับหมูสามจั้นเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง ป๊าด ก๊อกสองอาจจะมาแน่นอน ป้อแม่ปี้น้อง มืดแต๊มืดว่า ฝนตกกู้วัน ป้อแม่ปี้น้อง กั๋วตกจะอี้ กั๋วแล้งปี๋นี้จะ กั๋วแล้งนัก ป้อแม่ปี้น้อง เปี้ยมดเข็น ฉีจิ้นหื้อกิ๋นต๋อนนี้ละ ป้อแม่ปี้น้อง มันใค่อยากกิ๋นข้าว จะบินเข้ามาจิกตี้ถาดนะ แป๋งฮ่องแยกซ้ายขวา ป้อแม่ปี้น้อง บ้านต้อม ต๋อนแรกบ่ได้แป๋งฮ่องซ้ายขวา โอ้ย ท่วมบ้านตกหนักเลย น้ำท่วมบ้านเขาอะ ต๋อนนั้นก็ <laughs> เต่าเตา ป๋าไหล ป๋าช่อน ไหลเข้ามาหมด ป้อแม่ปี้น้อง บ้านต้อมอยู่ตี๋นดอย แล้วตางบนปู๊น บนเขาบนดอยตางปู๊นนะ ก็จะมีนา มีหยังอยู่ ถ้าจะมาต๋ามน้ำนะ ป้อแม่ปี้น้อง มาหมด โฮงเฮียนเลิกแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง มันก็มีแต่จิ้นนะเข็นนะ <laughs> เปลือกหมด ฉีจิ้นให้ทั้งหลังครับ ป้อแม่ปี้น้อง เมนูพวกนี้ก็ ผักกาดส้มนี่ก็กิ๋นบ่ได้ดอกเข็นนะ ผักกาดดอง เอาละ ป้อแม่ปี้น้อง เวลาอิด <laughs> เวลาอิดนักๆ ก็กิ๋นข้าวบ่ค่อยได้นัก ป้อแม่ปี้น้อง เวลาเฮาอิดๆ ล้าๆ ไปเยียะก๋านมาละ บวกกับจังหวะฝนตกพายุเข้า ลมปั๊ด ฝนเฝนเข้าไปเต๋มปื้นเฮียนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็เลยกรีดน้ำกรีดหยังออก สาดเสื่อ เสื่อสาดสามสี่ผืนก็เปียกหมด ป้อแม่ปี้น้อง ก็เอามาตากเนาะ อิดจากก๋านจากงานแล้วก็มาเผี้ยวปื้นเฮียน ป้อแม่ปี้น้อง พายุเข้าลมแฮงขนาด ต้นกล้วยหอมทอง ป้อแม่ปี้น้อง หักไปต้นนึ่ง ก็ประมาณนี้ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ต้องกราบขออภัย เพราะว่าเวลาอิดนัก เวลาอิดจ๋นล้าจ๋นเนี่ยจะกิ๋นได้บ่นักป้อแม่ปี้น้องเนาะ รสชาติส้มลำมอป้อแม่ปี้น้อง แกมพริกแกมใบมะกรูดทอดนี่ตึงว่าลำเข้ากั๋นป้อแม่ปี้น้องเนาะ ส้มถือว่าส้มนักละป้อแม่ปี้น้อง เลยไปนักกว่านี้ก็จะบ่ มันจะส้มล้ำไปเนาะ อันนี้แม้ลำละป้อแม่ปี้น้อง แต่จะส้ม ส้มจี๊ดๆ หน่อย ต้มแก๋งผักกาดดองเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง ขยี้ขยี้ใส่พริกแห้งคั่วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ขยำขยำพริกแห้งคั่วโรยหน้า แล้วก็ตุ๊บพริกขี้หนูใส่ต๋อนตี้แก๋ง จะออกส้มๆ เผ็ดๆ ส้มๆ เผ็ดๆ หวานน้อยๆ เพราะว่าจะใส่หมูสับ ป้อแม่ปี้น้อง จะมีความหวานของหมูสับน้อยเดียว แต่เผ็ดกับส้มจะโดดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่าใส่ตึงพริกขี้หนูแล้วก็ใส่ตึงพริกแห้งเนาะ ก็โอเคผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้องก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนครับ บรรยากาศพายุเข้า ป้อแม่ปี้น้อง เข้าแบบหนักหน่วงเลยอะ ต๋อนฝนตกกะนู่นน่ะ ไปแซะหญ้าตี้ห้องรอ ป้อแม่ปี้น้อง หญ้าขวางนักล้ำ น้ำก็บ่ไหลเน่อเนาะ ก็นั่น <laughs> หัวปงหัวเปียหมด มันก็ไปแซะหื้อน้ำมันไหล ป้อแม่ปี้น้อง อู้ อุ่นว่าอุ่นเสียเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถึงว่าก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หน้าฝนปี๋นี้พายุจะเข้านักหน้อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ดูแลสุขภาพ หมั่นออกก๋ำลังก๋ายกั๋นตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อน ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม